เอาเออ
โอ้แค่หน่อย
แต่ว่าปลากดใหญ่เด้อพี่น้องว่าซั่น
ครับ มาได้เพาะตึกปลากดใหญ่เลยครับ ครับสวัสดีครับมื้อนี้ก็ ลุงซี่แล้วครับมามารุ่นเบิ่งเพิ่นว่านแหครับมื้อนี้ก็เอาแหน้อยมากว่านนะครับนี่แหกระจอน <laughs> มาลองว่านเล่นน้ำไปครับเดี๋ยววางสิได้น้ำเขาหน่อย ว่านแหเล่นน้ำฮ้อนๆก็อยู่บ้านก็ฮ้อนกันนี่ก็มาเล่นน้ำซี่น้ำไปพร้อม
ก็ได้ที่เขาเตียงนั่น
อืมบ่ได้กินกับเพียงน้ำเพิ่นน้ำก็หาปลาบ่เก่งให้เพิ่นดอกมุดน้ำบ่ได้บ่เก่งก็มาหาน้ำหมูน้ำพวกท่านมื้อมื้อเล็กมันม่วนดีครับบรรยากาศอยู่ซี่ก็ม่วนๆแล้วมาลุ้น เบิ่งพวกเพิ่นครับ กำลังแต่มาครับพวกเพิ่นมาแต่เช้าอันนี้ก็มาต้นเที่ยงแล้ว
ปลานกเขาตัวนึง
ไอ้คนดังนี่เสือแดงเนี่ย
คนดังเสื้อแดงครับผม
คือเก่าบ่
คือเก่ามื้อนี้
นั่น คนเคยมันก็มันท่านแหละ
เสือกับเสือตัวเก่าไงครับ
เดี๋ยวก็เก่าแฮเก่าอีก
แหเก่าอีก
โอ้ทิมบ่ได้ของมันมันเลยเนาะ คนกับมันแฮกับมันมันก็เข้ากันตัว
ครับผม
กันแฮมันคนประมาณกับมันก็ขัดกัน <laughs> โอ้ยมีแต่ปากขะแยงถือปากขะแยงดีเถอะปากขะแยงครับ อื่นปากขะแยงโคบ่แม่นปากขะแยงน้อยไปที่แมงลายดอกนี่ ไอ้กระติกครับกันได้
แฮทีแฮที
ครึ่งแล้วแค่ทีโอ้บืดบืดกับเขาดอกครับนี่ลงมากอะ ข้างหม้อทาเลย
ข้างข้างมอไว้
เออข้างหม้อไว้ก็
เมื่อวาน
เมื่อวานเลย พอน้ำพุ่นเดือดก็ พอดีแหละไปไปลุ้นเบิ่งทางพุ่นมุดจับป้ามุดปลดใหม่เหรอมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สองแล้วครับ ที่ได้ลงมาเนี่ยน้ำเพิ่น แต่เพิ่นก็คามาหลายมื้อแล้วปลาใหญ่เนี่ยนี่ก็เพิ่นก็เอาแล้วเอาขึ้นแล้วครับปลานกเขาตัวใหญ่ๆห้องเต็มแหเลยว่ะ
บัวมันจะอยู่ไสเดี๋ยว
ว่า
หัวคักเลย
น้ำเลิกบ่เนี่ย
บัวครับแค่นี้แล้วนี่
เพียงนี้แหละ ว่ามื้อนี้มองตื้น โอ้โหปลากดตัวนี้ ปลากดแล้ว น่ะ ปลากดงามเนี่ยเรื่องสีเหลืองๆเลย เออ ครบ เงียงเลยตอนนี้ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ๆงามๆนี่ ปลากดปลากด
อยู่ล่าง กดน้อย
ปลากดอีก
กดน้อย
เออ
ก็ดูเขาหน่อยหลาย
มันปลานกเขา
ดูเขาหน่อย
ให้เบิ่งคนมานครับ มุดน้ำก็เก่ง
แต่ว่าปลากดใหญ่เด้อพี่น้องว่าซั่น
ครับ ว่าได้เพาะตึกปลากดใหญ่แล้วครับ กดใหญ่
สองกดสองกด
สองกดเออ มาอยู่นำกันดินน สองกด
นี่
นี่โอ้ กดใหญ่ครับ
กดน้อย
ป้าลายยางอยู่กัน
ปลาขาวถือมึงปลาขาวอีก
อ่ะ ไม่เคยพลาดทุกเทื่อเลยแหละทุกบาทมาในลีครับหนึ่งวันบางได้ถือแต่ป้ามา งามงามเลยนี่ สีเหลืองๆโอ้ปรากฏสี งามอีหลีว่ะมันสีไหม สีมันเหลืองเหลือง งามอืม เออ ไม่ยันปัก
อืม
อืม
มีลามขุยลาม
นี่ก็ปรากฏคือกันนั่น
ห้อยหางเงียงทึ่งหน้าทึ่งขางทึ่งหลัง หักบ่ออกรุดมือก่อนว่าคือ ถือผู้ใดผู้นี่
ถึกมงแล้วครับถึกมงแล้วนี่ครับถึกมง ป้าและป้าป้าคุ้ยล่ามครับ ตอนนี้ก็ยังมุดจับอยู่
โอ้ปลาเลเต้ไม่พยายาม ข้างไม้ไหม เป็นทางหินไหม ทางไม้ทางหินไหมทางสวนทางหนึ่งหันมาไล่ทางผีก่อนเว้ย โอ้ยบ่ข้างห้องเมียน เลี้ยลุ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 ออกเว้ย ข้างน้ำใหม่สวนทางนี้ผัดมาลงไล่ลัดถ้าผีไปวะนี่
นำไปไล่มันออกนี่
หมดแล้ว มีแล้ว นี่ไง
ปากขยงปากขยงปากมือ
ตกกอง ตาขยงคู
ขยงคู่
โควิด
ครับก็มาเบิ่งครับนี่ก็ได้หลายอยู่ ครับแหมันนี่ อยู่ทางใต้นี่ครับมีแต่ปลาเลยครับนี่ ปลากระแยงปลากดปลากุยลาม ปลาอย่างหลายอย่างอยู่ครับนี่ นี่ มีแต่ปลาลอยเต็มเฮือเลยครับ นี่ นี่ก็มาเบิ่งกันในกระติกนี่ครับ นี่ ของแท้เลยครับนี่ ปลาหน่อยปลาใหญ่นี่ ปลาเก่ง โอ้ ไอ้จังมานคักแท้เลยครับ
ทางทางชัยภูมิเขาเอิ้นปลาเก๋งปลาตาปูเลย
อืมก็อื่นหลาย
เนาะเอิ้นมันคือกันเนาะ
เออมันคือกันเนาะเนี่ยเอิ้นปลาสามเหลี่ยมได้หลายตัวอยู่เด้อนี่ นี่ ครับคนมันกับมันซุมือนะครับ ผู้บ่มันก็คือว่าล่ะ ว่านก็บ่ใครถือ มาวันแฮก็ได้ฟังเสียงนกเสียงกาฮ้อง ก็แซ่ๆอยู่ในซีนี่ก็ได้เบิ่งวิวอยู่ซีนะก็ก็งามดีครับนี่พี่น้อง อันนี้น้ำบ่ทันบกกันบกกว่านี้ก็โอ้เบิ่งไปงามแฮง กันบกซ้ำปีกายเนาะปีกายอยู่ว่าน้ำร้อนน่ะแห้ง เอาถึงไหน เอา โอ้เห็นหน่อย ขี่ไปหกสอง นี่ใหม่ อืม ตัวเดียว ไปคุยล่าม ตัวนี้ ตัวเดียว มันดื้อว่ะ <laughs> นี่ก็ สีลามคือกันเลยนี่ เพื่อนครับ
มาใส่เหือ
โซ่ กันบ่บ่ลามกันคือยันมันหนีครับ ทีนี้ไปทางอื่นนี่ยาก ลำบากนำหา
ยากอีหลีนะครับเพราะว่ากินน่ะ
ยันบ่ยันบ่ถึงยามมัน
โอ้มันสิเหลือกันมันกินยาม
นี่แหละครับ ครับโซ่ไว้นี่แหละ